นะคะ
ต่อไปจะเป็นตุนเปียว
เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
ตุนเปียว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นตุนเปียว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ตุน
หนูขออนุญาตขอบคุณสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะ สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะโดยท่าน วีระศักดิ์นะคะ สุขทองนะคะ
อันนี้ตุนเบียวของแท้
เกษตรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ให้โอกาสหนูมาร้องเพลงในวันนี้นะคะ แล้วก็ภายใต้ชื่องานนะคะ ผล ผล ผลไม้อ๋อไม่มีผลไม้ จี ไอ นะคะ แล้วก็และของดีนะคะ วิสาหกิจนะคะชุมชนค่ะกาญจนบุรี
มาดูกันว่าใครเป็นเบียว
แล้วก็ยังมีอีกสองวันนะคะ วันที่สิบสองกับสิบสามนะคะอย่าลืมมากันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ทุเรียนเบียว
อ่าหนูอยากกินทุเรียนมากเลยนะคะตอนนี้หนูขอลงไปกินก่อนแล้วแล้วกลับบ้านเลยได้ไหมคะ แบบว่า อ่าไม่ไม่ร้องแล้วอะค่ะได้ไหมคะลงไปกินทุเรียนเลย
อันนี้พ่อเราเบียว
มังคุดก็น่ากินมากนะคะ ก็อย่า ไม่ได้มองหานะคะมองอ่าแค่มองเฉยๆอ่าอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่มาขายของในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดพุทราทุเรียนนะคะอ๋อไม่มี เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ฟังเพลงต่อไปเลยนะคะเป็นเพลงเร็วๆนะคะฟังไหมคะ ฟังนะคะดวงตาดวงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ จะหลับตาใจยังอาวรณ์หากนึกถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาคำยังตรึงใจกับคู่เราหารักไกลแสนซาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันเป็นดีและมีค่ารักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์หากนึกถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันเป็นที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตา รักนักหนา ปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจ ใจกลับอิ่มล้นใจชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังไม่ดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งสมเกินเทียบสิ่งใดใด พบรักเจ้าคุณแสนยิ่งใหญ่ดังภูมิกายใจทนลอยใจร้าวรานจะหลับตาใจยังอาวรณ์หากนึกนึกถึงหน้าเสียวสะท้อนมาลัยเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ
นี่เดียวของแม่คิดมาก
จะเสื่อมสูญหมดความคูณไหลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีสใจไม่เปลี่ยนใจมอง จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทองก็มุ่งประสงค์สมลองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สุขสันต์เจ้าสุขนิรันดร์ดังรอยรักพันรักฉันล้ำใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์หากนึกนึกถึงหน้าเสียวสะท้อนหน้าลายเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ
ล้างคออะไรนู่นนะ ล้างคออะไรได้หมดเนี่ย
อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ เหลือกระท้อนเหรอคะ อ่าแม่บอกว่าเหลือกระท้อนเหลือกระท้อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุเรียนมาแล้ว มังคุดมาแล้ว เหลือกระท้อนนะคะ อ่า อ่าอยากได้ทุเรียนทุเรียนมานะคะ อยากได้มังคุดมังคุดก็มานะคะ อยากได้กระท้อน เดี๋ยวกระท้อนก็น่าจะต้องมาแล้วล่ะค่ะ อ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับมังคุดแล้วก็ทุเรียนนะคะแม่ๆทุกๆคนเลยนะคะ อ่าหนูไม่ต้องเอามาเยอะนะคะ หนูกินไม่หมด อ่าขอบพระคุณในน้ำใจมากๆนะคะ อ่า เล่นเกม เดี๋ยวเล่นเกมสักหนึ่งเกมนะคะ หนูอยากแจกเสื้อนะคะ โอ้โห สีแบบว่าสดใสมาเลยนะคะ อ่า